สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตร วันนี้เขาจะทอดหมูนะครับ หมู แช่น้ำปลานะครับ ทอดครับใช้หมูสามชั้นนะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเราต้องเตรียมเนื้อหมูนะครับ จะเป็นสามชั้นนะครับสามชั้นเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะเอามีดปลายแหลมนะครับ แทงแทงแทง หนังมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเวลาเรามัก มันจะมีรสชาติแบบอร่อยนะครับ
สองขวดตะไดลูก
ครับหนังหมูนะครับเราต้องเอามีดนะครับปลายแหลม
ถามแจ้งขวดตะได
นี่นะครับทิ่มลง
110
นะครับเดี๋ยวเพื่อให้น้ำปลานะครับ
110อ่ะ แล้วก็ลูกไปซื้อหยัง
น้ำปลามันซึมเข้านะครับ นี่นะครับครับผม
แต่ยังติดอยู่อ่ะ
ครับหมูเขา อันนะครับเอามีดปลายแหลมเฉือนนั่นนะครับเราจะมักไว้ ปลาไว้ประมาณสัก15 นาทีนะครับผม ครับ นี่นะครับมักไว้15 นาที ขณะรอนะครับเราใจ นี่นะครับเป็นปูนขาวนะครับ ที่คนเฒ่า ใจเกี้ยวมากนะครับ
ไม่รู้อะ หมู
เขาจะเอา
ได้ปูน
นี่นะครับ
เปิ่นบอกว่าเขาใส่ลูกก็ไปหยัง
เทลงแก้ว แล้วเขาจะเอา น้ำปูนใสนะครับเขาต้องเอาน้ำเทลงไปนะครับ น้ำเทลงไปเดี๋ยวเรารอมันตกตะกอนนะครับเราจะเอาน้ำที่มันใสๆนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับใส่เยอะหน่อย นี่นะครับให้มันตกตะกอนนะครับ เราจะเอาน้ำใสๆนะครับ เดี๋ยวจะคอยดูนะครับ เอาแพ็กไว้ก่อนนะครับ ครับเนื้อหมูนี่นะครับ ต้องมักน้ำปลาไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ เลือกเอาแบบหมูสามชั้นนะครับ มันถึงจะอร่อยนะครับเราจะไปทอดน้ำปลานะครับ ครับเราต้องรอ น้ำปูนนี่นะครับ ปูนขาวเดี๋ยว ใจเกี้ยวมากเลยนะครับ เราให้มันใส่เห็นน้อยก่อนนะครับ เราจะมามักกับเนื้อหมูนะครับ เราจะทำให้มันกรอบขึ้นนะครับ หมูนะครับ น้ำปูนใสนะครับที่คนเฒ่าเพื่อเอาเกี้ยวมากแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรากำนะครับผม มักง่ายๆนะครับ ครับตอนนี้เนื้อหมูเฮานะครับ ก็หมักไปแล้ว15 นาทีนะครับ น้ำปูนนะครับ ก็เริ่มใส่แล้วนะครับ เราต้องใส่ให้สักน้อยนะครับ เพื่อให้เนื้อหมูมันกรอบนะครับ อย่างอื่นครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องใส่แป้งนะครับ แป้งทอดกรอบนี่นะครับ ใส่ไปเห็นหน่อยนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบแป้งแต่มันต้องใส่นะครับ เพราะว่า สูตรนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเทน้ำปูนใส่นะครับ ลงไป ครับผม เราจะขยำให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ เราจะไปทอดนะครับ รับรองนะครับ สูตรนี้ สุดยอด แนะนำหมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นจะอร่อย ไว้กินเป็นกับแก้มกันได้นะครับ ให้ลูกกินกับข้าวก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมัน ทอดนะครับ แป้งต้องใส่เยอะนะถ้าคนไม่ชอบนะครับ โอเคครับ นี่นะครับได้ละ ครับเราจะตั้งกระทะทอด วันนี้เราใจหม้อนะครับเพราะน้ำมันจะทั่วถึงดีนะครับผม ครับเราก็ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับให้มันท่วมหมูนะครับเอาไฟนะครับปานกลางนะครับไม่ต้อง เอาห้อนลงไปนะครับ รอน้ำมันเดือดนะครับเราจะเอาหมู ครับใส่ลงไป ลองนะครับ ถ้าจะกรอบควบๆ <laughs> ครับผมเดี๋ยวรอกำนะครับรอน้ำมันเดือดก่อนนะครับผม ครับติดใจหม้อนะครับน้ำมันมันจะทั่วถึงดีเนาะครับ ถ้าใจกระทะเนี่ยมันจะบดถึงนะครับ ไฟอ่อนๆปานกลางนะครับไฟ นะครับเดี๋ยวรอกำนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันนะครับก็ร้อนเต็มที่นะครับอ่อนไฟอย่างน้อยนะครับ ครับผม ตักเนื้อหมูนะครับ หมูหมักน้ำปลานะครับสูตรสามจั่นเขาเนี่ยนะครับใส่ไป นะครับ ลองไปทำดูนะครับสูตรนี้ก็ ครับ ทอดหน่อยนะครับ นี่นะครับทอด นี่ครับเราจะมารอดูนะครับผลงานนะครับต้องมันพริกหน่อยนะครับเพราะสีสันมัน เหมาะๆหน่อยเนาะสีออกแดงๆหน่อยนะครับเป็นหมูทอดน้ำปลานะครับ สูตรนี้รับรอง สุดยอดนะครับเนาะ <laughs> ครับ ครับนี่นะครับเราก็ทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้มันกรอบเลยนะครับ หมูหมักน้ำปลานะครับทอด หรือของห้องย่างคือหมูทอดน้ำปลานะครับ นะครับ ทำให้เด็กๆกินนะครับ กับแก้มก็ได้ <laughs> หลายอย่างนะครับ ครับทอดไปเรื่อยๆ แล้วก็มันพริกเอานะครับ ครับตอนนี้สีก็เริ่มออกละ <laughs> โอ้สุดยอดนะครับสูตรนี้ลองไปทำดูนะครับทำให้เด็กๆกิน กัน แก้มก็ได้เนาะกับเหล้ากับเบียร์ <laughs> ครับ ไฟพอประมาณนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ เวลาให้หนังมันกรอบเราก็ต้องพลิกหนังลงนะครับคนหม้อ ครับเดี๋ยวมันจะไหม้ลงไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะครับเราต้องพัก ตักมาพักให้มันเย็นก่อนนะครับให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน อ้าวตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับหมูทอดน้ำปลา ครับเราจะลองหั่นดูนะครับ ครับหมูทอดน้ำปลาเขาก็ได้นะครับเขาจะมาหั่นชิ้น กรอบขนาดนะครับ โอ้โหดูฟังความกรอบของมันนะครับ ทำให้เด็กๆกินนะครับคนในบ้านกิน อร่อยสุดยอดเลยนะครับ โอ้โหครับผมเราจะไปชิมดูนะครับ หมูทอดน้ำปลา สูตรของชีวิตคนบ้านนอก เหลืองเอาหมูสามจั่นนะครับ นี่นะครับปูนขาวนะครับปูนที่คนเฒ่าใจ เคี่ยวหมากก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับจะทำให้หมูกรอบไม่ให้มันน้อยนะครับ นี่นะครับ อ๋อให้เด็กๆกินก็เข้ากับอร่อยนะครับ ครับเราก็ได้ละหมูทอดน้ำปลานะครับสูตรของชีวิตคนบ้านนอก <laughs> นี่นะครับลองไปทำดู เดี๋ยวเราจะให้ ป๋าแจ็คชิมโพนะครับเจ้าของบ้าน <laughs> อ้าวอ่ะเดี๋ยวป๋าแจ็คชิมเลยเหรอ นี่นะครับ
ป่าแจกเคียวดีกินไป
หมู ทอดน้ำปลา
อืม มา
กรอบกันแล้วเนาะ
เยี่ยม ล้ำอยู่
<laughs>
กรอบนอกนุ่มในครับเนาะ
ป๋าแจ็ค เนี่ยสุดยอดนะครับ ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ก็ได้เอาสูตรทอดนะครับ หมูทอดน้ำปลานะครับสูตร นี่ลองไปทำดูนะครับเด็กๆก็กินได้ ครับผมเป็นได้พอครับชอบว่าครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่คือกดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกด
อย่าลืมกด subscribe และติดตามชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอปิดให้หน่อย
จะประจำได้